ข่าวการปล่อยตัวเจ้าสัวเปรมชัยกรรณสูตออกจากเรือนจำทองผาภูมิกำลังเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และกระทบเชื่อมโยงไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรค่ะ โดยคุณเปรมชัยนั้นนะคะต้องโทษในคดียิงเสือดำป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและถูกจำคุก 2 ปีกับ 6 เดือนค่ะโดยได้รับการลดวันต้องโทษก่อนครบกำหนดในวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะคะหลังได้รับโทษมาแล้ว 1 ใน 3 ค่ะซึ่งกำลังกลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบถึงมาตรฐานกระบวนการยุติธรรม โดยคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ สส.พัทลุงค่ะได้แสดงความคิดเห็นผ่านเพจ Facebook ว่าคุณเปรมชัยยอมรับการตัดสินของกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายจึงอยากให้คนรวยและคนจนได้ตระหนักรู้ว่าประเทศนี้ก็ยังมีคนเคารพกฎหมายไม่ทำให้สังคมแตกแยกและบ้านเมืองมีสภาพเป็นสองมาตรฐานพร้อมกับยกคุณเปรมชัยว่าได้หัวใจคนไทยในขณะที่บางคนได้รับคำสาปแช่งขณะที่คุณพงศินเสนพงศ์น้องชายของคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้โพสต์ข้อความในเพจ Facebook เช่นเดียวกันค่ะโดยทวงถามความคืบหน้า กรณียื่นขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลเช่นเดียวกับคุณทักษิณซึ่งดำเนินการไปเป็นระยะเวลา1 เดือนกว่าแล้วยังไม่มีคำตอบโดยระบุว่าความไม่เท่าเทียมระหว่างนช.ทักษิณกับนช.เทพไทย นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของคุณพิชิตชัยมงคลตัวแทนเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือคปท.ได้มายื่นหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมค่ะให้พิจารณาทบทวนเรื่องการส่งตัวคุณทักษิณออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำนะคะคปท.นะคะยังยื่นข้อเรียกร้อง3ข้อค่ะโดยข้อที่1นั้นนะคะบอกว่าต้องนำตัวคุณทักษิณกลับเข้าเรือนจำทันทีข้อ2ขอคัดค้านการขยายเวลารักษาตัวของคุณทักษิณภายนอกเรือนจำซึ่งจะครบ60วันในวันที่22ตุลาคมนี้และข้อ3ค่ะขอให้องค์กรสิทธิมนุษยชนภายนอกเข้าไปสังเกตอาการป่วยของคุณทักษิณที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันว่าข้อเท็จจริงคุณทักษิณอยู่ในอาการป่วยจริงและมีความจำเป็นถึงขั้นต้องรักษาตัวภายนอกเรือนจำและแน่นอนค่ะคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินก็ได้ยื่นคำร้องต่อกระทรวงยุติธรรมเช่นกันค่ะขอให้ตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาสอบสวนว่ามีพฤติการที่เชื่อได้ว่ามีการสมรู้ร่วมคิดกันในการสร้างสถานการณ์ให้คุณทักษิณได้รักษาตัวต่อในโรงพยาบาลตำรวจซึ่งขัดต่อกฎหมายราชทัณฑ์ 2560 และกฎกระทรวงหรือไม่โดยหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะมีภาพของคุณทักษิณค่ะอยู่บนเตียงผู้ป่วยนะคะเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ค่ะซึ่งกรมราชทัณฑ์นั้นนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นภาพของคุณทักษิณจริงและอยู่ระหว่างการนำตัวไปทำ CT สแกนและ MRI ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะกรณีของคุณทักษิณนะคะยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้รัฐบาลเศรษฐาถูกตั้งคำถามมากยิ่งขึ้นค่ะในขณะที่นะคะก็ต้องเผชิญกับปมร้อนทั้งการเมืองภายในและภายนอกประเทศที่เป็นอยู่ขณะนี้ค่ะ